สวัสดีครับ นี่คือรายการโปรไม VN นะครับ วันนี้ผมจะอุ้ยแหลกแหลกวันนี้ผมก็จะมา cast เกม Minecraft นะครับ วันนี้ผมก็มาขอ cast เซิร์ฟเวอร์เอ้ยผมขอมาโปรโมทเซิร์ฟเวอร์นะครับ อันนี้ก็ชื่อว่าเซิร์ฟเวอร์อะไรวะ โอ้ยผมไม่รู้ว่าครับแต่ผมมาเขียนไว้ข้างล่างลิงก์ข้างล่างกันนะครับ โอเคครับ โอ้ยทำไมมัน lag อย่างนี้เนี่ย โอ้ lag lag ขออภัยในความ lag นิดนึง นี่คือผมจะอธิบายเรื่อยกัน มาครั้งแรกนะครับหนึ่งสามารถรับ protect ฟรีได้โดยการคลิกขวาที่ป้ายนะครับ นี่และนี่ NPC สามารถไปดูอ๋อสามารถนำกระดาษนะครับแลกกับ NPC ได้ต้องเป็นกระดาษที่แลกที่เขาแจกนะครับ ไม่ใช่กระดาษแบบธรรมดาครับแล้วมาวางไม่ใช่นะครับ นี่ครับ บัตรกดเงินสด มันเรียกว่าบัตรกดเอ้ย มันเรียกว่าบัตรกดเงินสดนะครับ ให้มาแลกกับ NPC ได้จะได้ดาบของดาบดีอะโหแบบแรงมากๆอะตีทีเดียวตายอะรับเลือด40นี่ไงเลือดเนี่ย ข้างล่างตะดูของผมเนี่ย นั่นแหละครับ อันนี้ก็ของ Ender H เช็คเลือด HP Player ตามนั้น มาผมจะพาดูอีกโซนหนึ่งความจริงมันมีรถไฟอยู่นะ ให้คนดูกัน เดี๋ยวผมจะเขียน IP ไว้ข้างล่างนะอยู่โอ้แหลกแหลกนี่คือที่แหล่งรวม warp stone นะครับให้คลิกขวาที่ป้ายอ่านแล้วก็คลิกขวาที่ป้ายนะครับ ตามนี้นะครับ ถ้าเกิดจะหาเงินเงินนี่เซิร์ฟนี้หาเงินง่ายนะครับ โอ้ขอผมขออภัยเสียงที่บ้านผมเลยนะ เสียงเครื่องบินนะ อาจจะมีเสียงอะไรรำคาญท่านผู้ชมนิดหน่อยขอโทษด้วย แล้วนี่ เอ้ย นี่อะไรอะ Player อ๋อ Player Shop พอจะอยู่อุลตร้าแมนทำไมจำชื่อเซิร์ฟไม่ได้ฮะเดี๋ยวผมพาไปดูของแจก อันนี้ของแจกสำหรับผู้เล่นใหม่นะ ไม่ใช่ของแจกทั่วไปนะครับ นะแล้วผมจะมาหาเพื่อนผมด้วยชื่อว่า Night Page นะครับNight Page ยังมายังอ่ะ ยังไม่มาเหรอ โอ้กำใครจะมาหาผมก็ได้นะ โอ้ยมันแหลกยังในกระตุกนะฮะ ถ่ายคลิปถ้ามันแหลกขออภัย Enchant นี่คือ สำหรับที่ Enchant นะครับ เอ้ยรู้สึกว่า point ต้องหาเองนะ ใช่ปะ point ต้องหาเองนะ EXP อ่ะ รู้สึกต้องหาเองหรือว่าฟรีอ๋อนี่มีโอ้โห มองไม่เห็น ใช่ปะ เอา อ๋อให้คลิกซ้ายนะ เอ้าทำไมคลิกครั้งเดียวอ่ะ กำ96เดี๋ยว enchant ดาบสักหน่อย เอ้า โหธนูเต็มตัว ของพวกนี้ไม่ต้องทำได้มาจากไหนจากการฆ่า skeleton กับซอมบี้โอ้โหเนี่ยครับดาบที่ได้ฟรีมาสำหรับผู้เล่นใหม่นะ ดีนะครับ ฆ่า Wither น่าจะตายทีเดียวอะ ทองนิ่งทำไมเขาโอ้โหกระตุกกับอภัย กระตุกให้บ่อยไหม โอเค เฮ้ยจุดแจกของยัง ATM นี่มี ATM นะครับนี่คือใครเอ้ยดู Protect ก่อนดีกว่า นี่คือ Protect โอ้โห ราคาไม่ใช่ว่าถูกเลยนะ10 คูณ 10 10,000 บาทโอเวอร์เกินไปแล้ว โอ้โหแต่ก็หาเงินง่ายนะก็ไม่จะแพงมากก็ อ๋อนี่ไง ชื่อเซิร์ฟเวอร์นะผมพา Zero Zero the King เอ้ยมันใช่ไหมเนี่ย M ใช่ชื่อเซิร์ฟ Zero the King V W 1.6.2 IP 103 IP ดูตามนี้เลยนะแต่ผมเขียนตามลิงก์ข้างล่างให้แหละ I MC C dollar เหรอ C dollar โด King โอ้ไม่รู้อ่ะผ่านๆเนี่ย นี่ไงเอา ATM คลิกขวาตามนี้ ก็จะได้จำนวนเงินมานิดหน่อย ไอ้ที่มันเขียนตัวเลขไว้ข้างหน้าคือเราไม่ใช่ว่าเราจะได้เงินตามนั้นนะ คือ จำนวนเงินที่เราได้มามันรวมแล้วเป็นเท่าไหร่คือรวมแล้วอะพูดง่ายๆ โอ้ อาจจะได้สัก2 บาท 3 บาทไม่รู้ว่ามันไป x x stick x x stick เป็นคน x ยังไง เฮ้ยหรือว่าของแจกมันมีอย่างนี้จริงๆอ่ะ ไม่ เอ๊ะ ผมขอเอ้ย เนี่ยของแจกให้ขึ้นให้เข้ามาในนี้นะครับแล้วเราก็จะได้ชุดนี่ตามนี้เลย เนี่ยตัวผมเนี่ย ครึ่งหนึ่งเพชรครึ่งหนึ่งทองคุ้มไหมเนี่ย เอ้ยไม่ใช่ดิของฟรีเยอะ คลิกเค้กรับของคลิก ก็นี่ไง free zone ของผมก็งงผมไม่เล่นเซิร์ฟนี้นาน โอ้มันกระตุก ดาบทองเทียนะคลิกขวาตามนี้นะครับ ที่ขวาตามนี้เลยนะ โอเค กลับมากันต่อนะครับ เมื่อกี้นี้เพื่อนผมเขาทักมา ถามว่าตอนนี้อยู่ไหน อยู่ที่เซิร์ฟนี้แหละครับ เขาจะเล่น Minecraft ด้วย เดี๋ยวผมไปบ้านตัวเองก่อน ผม set home ไว้เรียบร้อยแล้ว ไปละ เดี๋ยวเดวเอา เดวเอา ไปดิ เอา What the for you จะ แป๊บนึงนะ มาต่อนะครับ นี่ครับคุณไนท์เพจตอนนี้คือบ้านผมนะครับ บ้านแบบหรูหราอลังการมากใช้หิมะทั้งหมดก็ของแจกมันมีแค่นี้การทำบ้านไม้แล้ว อยากทำบ้านแบบไม่เหมือนใคร ผมมาเชื่อมกับบ้านของคุณไนท์เพจ เชื่อแล้วครับ บ้านไนท์เพจสวยกว่าเยอะละมั้งแต่มันดูเละๆว่ะให้พันๆเดี๋ยวโอ๊ยโอ้ มีกล่องเอนเดอร์ไนท์เพจก็ซื้อมา ติดตามผลงานเขาได้นะครับไนท์เพจ โอ้โห ดาบ เฮ้ย ลูกธนูได้มาจากไหนวะ สามารถนำโอ้โห ของจาก creeper อย่างเยอะ นี่ครับไนท์เพจ ไนท์เพจ <laughs> ติดตามชีวิตเขาต่อนะครับ <laughs> ทำอะไร บ้าไปแล้วไง <laughs> วางหินแล้วก็ทุบเองอ่ะอาจจะอ๋อ นี่ซ่อนโพเหรอ โดโพแม่ง นี่คือการแกล้งคน เอ้า เกมบั๊กเหรอ อ๋อ เนี่ยเกมบั๊กอ่ะเปลวครับ <laughs> ถึงกับงง โอเค ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ แล้วนี่ <laughs> เดี๋ยวก่อนไทยก็ในเพจจบ เอา ขอแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ โอ้วางทอดิ